ตำบักทั่วปูนา พี่ ปิ้งปลา
เจปุ๊พาแซ่บ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เฮาก็ได้อย่างนี้ตำบักทั่วปูนา พี่ ปิ้งปลา บรรยากาศอยู่นาครับพี่น้องนี่เบิ้ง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 นี่เบิ้งบรรยากาศ
ปานาปานา
ริมสระอยู่นาพี่น้องมื้อนี้เอ้ามาแล้วก็กินเลยพี่น้องครับคาบเที่ยงพอดีมื้อนี้ โอ้มาพร้อมกับข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ
นี่แหละ
ยังไงก็ฝากติดตามเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเหนียวไหมพี่น้อง
พักกินพาแซ่บมื้อนี้อยู่ทงไห้ทงนาครับพี่น้องครับ พี่เกาวครับ <coughs> ตำบักทั่ว
ลมดีค่ะพี่น้องเย็นดี
นี่บอกว่ากินข้าวอยู่นะ
นี่แหละเขาว่า
อืม
ตำบักถั่วมันก็ต้องคู่กับ จามปลาเข็ง ไปดูหน่อยครับ
นี่ละพี่น้องได้จากอยู่นี่ละนี่ ลงเบ็ดไว้พี่น้องเห็นป่ะ สองคัน
ลองก่อนเลย
ครับ
ญี่ปุ่นนะสด จามโตโตจามโตโตคำใหญ่ๆ
เนาะ
เอาด้วย
สำหรับคุณนะ
จิ้มกระดองมัน
แม่งกินอะไรตัวผู้
ก็ปวด
นะ แล้วมันก็มันละพี่น้อง
อืม ไม่เหลือ ลืมลืมมาถุงมาทาพี่น้อง ต้องเอาอันนี้ดิ เอาของ เจ้าที่เจ้าทางไปน้ำ
วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง กลับมาบ้านกับว่าไปใส่ดอกพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงเข้าทุ่งเข้าท่า เขาให้เขานะ
ปลาดุกไปไหน ตอนปิ้งอ่ะมันจะจวดเลย
ครับ ตักส่วนตัวอย่าง
อืมหอมเกลือ เสียงงัวมันกำลังงัวมันเก้งกุ้งเก้งอยู่ บรรยากาศดีค่ะ
กินเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ลมหนาววีวีพี่น้อง
เนื้อใสๆขาวๆเลย อืม แบบ
เนื้อปิ้งปลาเก่งนะ
<laughs>
อืม
อืม
อืม เค็งหน่อย
แซ่บ
น้ำตำบักถั่ว อืม
เพื่อนทาง ทางดำตู้พี่น้อง
อืม โอ้ยเขาท่าพี่น้อง
เนี่ย เพิ่งใส่เกลือเฉยๆ
บินเกลือ หาแนวกินแซ่บๆมากินน้ำกันพี่น้องเบิ่งไปกินพร้อมกันไป อยากให้พวกเขากินอย่างให้เบิ่งอีกคอมเมนต์มาบอกไงเด้อพี่น้องเลย ปิ้งเอง ต้นมะกอกอยู่นี่ ได้พี่น้องต้นมะไง เก็บไปไว้ตับ
ใครอยู่กรุงเทพนี่เห็นบรรยากาศนี่คิดฮอดบ้านเลยนี่
อืม ครับ
โอ้
เวลามันแคลดี ยำแรก ยำไม่ได้ไม่ต้องเลย เป็นเหล็ก อืมขมมันมัน ปิ้งปลาขายดีครับพี่น้อง อืม มื้อว่าจะชวนกันต้มน้ำปลาร้า ปลาลูกน้ำปลาร้า ตัวละคำเนาะพี่น้องเนาะ พี่คัก อืม อืม อืมแกปูให้ลูกกันมาเนี่ย ของธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย
โอ้ เต็มเลย
จะได้บ่บวงมาอีกแล้ว เอาละพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศดี กับข้าวก็แซ่บกินอยู่นะ ปลาอยู่นะแซ่บ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้เขาก็ ลาพี่น้องไปก่อน
แล้วเจอกันไหมคลิปหน้า
กับเมนูแซ่บๆแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
สำหรับคลิปนี้ เราขอลาไปก่อนไปกินต่อก่อนพี่น้อง
แซ่บๆน้องกันพี่น้องฝากกับเราพุทเจชแนลคลิปหน้าใหม่ สวัสดีกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ